อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า มาแล้วจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาดูดินหมักนะคะที่น้อยหมักเอาไว้ในล้อรถยนต์นะคะหน้าบ้านเนาะ ที่วางบนพื้นซีเมนต์เลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะพื้นถนนคอนกรีตเลยค่ะร้อนๆนะคะ ช่วงกลางวันเนี่ยแดดร้อนมากๆนะคะน้อยก็คิดหาวิธีว่าทำอย่างไรถึงจะใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าถนนหน้าบ้านน้อยกว้างมากนะคะ2เลนเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เลย นำล้อรถยนต์นี่แหละนะคะย้ายง่ายนะคะถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่บนถนนเยอะกว่านี้มากๆกว่านี้เราก็สามารถที่จะย้ายล้อรถยนต์ได้ง่ายๆนะคะ นะไม่ต้องถ้าเป็นพวกท่อตอนแรกก็กะว่าจะใส่ท่อซีเมนต์จะวางท่อซีเมนต์นะคะยาวไปนี้ก็น่าจะเคลื่อนย้ายได้ลำบากนะคะก็นี่แหละล้อรถยนต์นี่แหละทนนะคะแข็งแรงอยู่ได้นานหลายปีหลายสิบปีเลยนะคะเนาะน่าจะเป็น10 ปีเลยค่ะ นะแล้วก็ยกก็เบานะคะเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะแล้วก็มี ความกว้างนะคะ ที่พอเหมาะกับการปลูกพืชผักนะคะ อันนี้น้อยก็วางไว้2ล้อนะคะซ้อนกันแบบนี้แล้วก็ด้านล่างสุดก็ได้ใส่ มุ้งเขาเรียกอะไรมุ้งเขียวมุ้งฟ้านะคะที่ตาถี่ๆนะคะ2ชั้นพับ นะคะ ตัดให้ พอดีกับล้อรถยนต์นะคะแล้วก็วางทับกัน2ชั้นนะคะ นี่แล้วก็ ใส่ ใบไม้นะคะ ตอนแรกน้อยใส่ กากมะพร้าวค่ะเพื่อนๆเปลือกมะพร้าวก่อนเปลือกมะพร้าว1ลูกนะคะ1ลูกเลยเปลือกมะพร้าวก็ กางออกเขาจะพอดีกับล้อรถยนต์พอดีนะคะแล้วก็ใส่กิ่งไม้กิ่ง เนี่ยค่ะที่เราตัดแต่งในสวนของเรานี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นพวก หญ้าก็ดีนะคะหญ้าแห้งหญ้าสดได้หมดเลยค่ะนะพืชผักที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะนำลงมาใส่ได้หมดเลยแล้วก็จะมี กล้วยนะคะเป็นต้นกล้วยที่น้อยตัดนะคะ ที่เราได้กินเครือกินหวีแล้วเราก็ตัดสับๆมาใส่นะคะให้เขาเป็น ปุ๋ยนะคะให้กับ พืชนะคะแล้วก็ต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูกในล้อรถยนต์นี้นะคะ สำหรับล้อรถยนต์นะคะประมาณ20วงล้อนะคะแล้วน้อยก็ซ้อนกันได้เป็นคู่ๆ10คู่นะคะ บริเวณนี้น้อยจะปลูกจะขยายพันธุ์มะเดื่อฝรั่งนะคะตอนนี้ก็กำลังขยายอยู่นะคะกำลังหัด ตอนนะคะหัด ชำนะคะขยายพันธุ์มะเดื่อฝรั่งอยู่เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ รอเป็นกำลังใจให้น้อยด้วยนะคะว่าน้อยจะทำประสบความสำเร็จไหมนะคะจะมีมะเดื่อสวยๆมาลงในล้อรถยนต์ที่เตรียมดินเอาไว้แบบนี้ไหมนะคะแต่อันดับขั้นแรกเลยนะคะอันดับแรกที่สำคัญเลยก็คือการเตรียมดินนะคะการหมักดินไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ ต้องเตรียมดินหมักดินเอาไว้ให้ดีเลยนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะปลูกนะคะ เพราะว่า เหมือนคนเรานะคะก็ต้องได้กินอาหารดีๆถึงจะเจริญเติบโตนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันเนาะถ้าเราปรุงดินให้ดีแล้วก็พอนำเขามาลงเนี่ยเขาก็จะโตเร็วมากๆนะคะ ดินโปร่งๆนะคะนี่ก็มี ใบอ้อยนะคะใบอ้อยแล้วก็มี เนี่ยค่ะต้นกล้วยนะคะนั่นก็สับๆเปลือกมังคุด เปลือกผลไม้ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปค่ะหมักเอาไว้นี่ใบอ้อยน้อยก็เอามาโค้งๆใส่บางทีก็ได้สับบ้างไม่ได้สับบ้างนะคะ อันนี้ยังไม่เต็มค่ะมีเปลือกอ้อยนะคะชานอ้อยที่น้อยนั่งกินนะคะ ด้านล่างนี้ก็มี ดำๆนี่ก็คือ ขนุนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเป็นลูกขนุนนะคะเนี่ย ดีมากๆเลยค่ะลูกขนุนเนี่ยลูกขนุนอ่อนหรือว่าลูกขนุนที่เน่าแล้วนะคะนำมาใส่ด้านล่างของ ล้อรถยนต์นะคะแล้วก็ ใส่ดินนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกดีมากๆเลยค่ะเป็นปุ๋ยดีมากดินดำดีด้วยนะคะลูกขนุนนะคะเพื่อนๆ ขนุนอ่อนที่เขาเน่าหรือว่า เราตัดแต่งทิ้งนะคะเพื่อนๆนะนำมาใส่มาหมักนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็น กิ่งของพวงครามนะคะด้านล่างเนี่ยเป็นกิ่งของพวงครามที่น้อยตัดแต่งแล้วก็เอามาใส่แล้วก็กลบดินแล้วก็มีขี้วัวนะคะ ขี้วัวก็ เนี่ยใส่ลงไปค่ะ แล้วใส่ถุงมือแล้วนะคะก็บี้ลงไปนะเดี๋ยวเขาก็ย่อยค่ะยิ่งพวกเปลือกอ้อยใบอ้อยต่างๆเนี่ยเป็นจุลินทรีย์อย่างดีให้กับดินนะคะช่วยย่อยช่วยอะไรเร็วมากนะคะโดยสังเกตดูว่าถ้าใบอ้อยที่น้อยสับแล้วก็เอาลงมาหมักในดินนะคะผสมกับเศษอาหารในครัวเรือนแต่ละวันนะคะ จะย่อยเร็วแล้วก็ดินจะนุ่มเร็วมากค่ะเพื่อนๆนะอ้อยดีมากๆเลยค่ะทุกส่วนของอ้อยเนี่ยมีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็เป็นผักเป็ดแดงแล้วก็ กากมะพร้าวนะคะที่น้อยรื้อออกมาจาก วงบ่อพวงครามนะคะ ก็เอามาใส่ไว้ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นล้อใหญ่เป็นล้อของ 4 wheel ค่ะเพื่อนๆล้อใหญ่มากมีอยู่3คู่ค่ะ3คู่นี้ล้อใหญ่มากๆน้อยก็ตัดอีกนะคะ เพื่อให้เขากว้างๆขึ้นกว่าเดิมไม่รู้จะตัดทำไมเนาะ แต่ก็ดีแล้วค่ะตัดก็จะได้เพิ่มพื้นที่ให้กับ ผักของเรานะคะเพิ่มพื้นที่ที่จะใส่อินทรีย์วัตถุนะต่างๆใส่มีอะไรก็ใส่ลงไปเยอะๆค่ะอันนี้ก็เป็นคะน้าชยาที่น้อย ตัดแต่งกิ่งนะคะตัดแต่งต้นเนาะแล้วก็มาใส่ไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็น ล้อนี้เป็น ใบมะม่วงค่ะใบมะม่วงที่นี่แหละต้นนี้ค่ะ เห็นไหม ของอาเจกค่ะต้นนี้ฝั่งนี้เป็นของอาเจกเขานะคะฝั่งนี้เป็นของเรานะคะใบไม้ร่วงเราก็เก็บมาใส่ให้เรียบร้อยจะเห็นได้ว่าพื้นนี่น้อยนะพื้นที่บ้านน้อยสะอาดนะคะเพราะว่า เรา มีที่เก็บขยะนะคะเห็นไหมเราวางแบบนี้เป็นที่เก็บขยะก็ สะอาดสะอ้านนะคะเราทำสวนแบบสะอาดนะคะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ เราอย่าไปทำแบบสกปรกนะคะ เห็นไหม ก็ แขกไปใครมานะคะก็จะได้ สบายตาเนาะเขาก็จะบอกว่าบ้านนี้เขาทำสวนแต่ก็ไม่ได้สกปรกนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นที่ชื่นตาชื่นใจ ใช่ไหมคะนี่ค่ะสวนหน้าบ้านเห็นไหม สวยไหมคะมุมนี้ เห็นไหมนี่บ้านน้อยเองค่ะ นี่ก็เป็นถนนนะคะที่กว้างมากนะก็เลยนี่ค่ะนำ วงล้อรถยนต์นะคะ มาวางเนาะก็ซื้อในราคาถูกๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็แข็งแรงนะคะ จริงๆน้อยจะใช้เข่งนะคะแต่เข่งเนี่ย ดูแล้วเขาจะเล็กไปนะคะอันนี้จะใหญ่กว่ามากเลยค่ะแล้วก็มีราคาแพงด้วยนะคะเข่ง ไซส์ใหญ่200กว่าบาทค่ะเพื่อนๆเข่ง1ใบนะคะถ้าน้อยซื้อนี่10เข่งนะคะก็จะ 2-3 พันเลยนะคะเนี่ยแต่ถ้าอันนี้น้อยซื้อล้อรถยนต์มานะคะในราคาถูกๆนะคะ ไม่ถึงล้อละ20ประมาณล้อละ20 บาทได้10 บาท20 บาทค่ะก็ให้เขาเกินไปนะคะเนาะค่าเขาช่วยยกขึ้นรถค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามาดูมาชมนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปในทางธรรมในทางถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ